สวัสดีครับเฮียสุวิทย์จากภัทรวิทย์ออโต้นะครับวันนี้มารถบัสประจำสัปดาห์ขวามือครับจะเป็นเซนต้าสีขาวนะครับวีออสยาริสแดงยาริสส้มนะครับซิตี้มาด้าสองสวิฟแล้วก็แจ๊ส จี เค นะครับทุกคันนะครับโปรมาจันครับใช้เงินดาวเพียงเก้าบาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนสิ่งสำคัญครับให้ขับฟรีอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันจ่ายค่างวดให้นะครับเพราะที่นี่คือภัทรวิทย์ออโต้สายด่วนเบอร์ศูนย์ แปด สาม แปด สอง เก้า สาม เก้า สาม เก้า ยาริสผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาททั้งขาวทั้งแดงทั้งขาวซิตี้รุ่นนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทแล้วก็ซิตี้ตัวใหม่ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาททั้งดำทั้งขาวคัมรี่ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทอเมร่าเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทถึง ห้าพัน บาทนะครับวีออสโฉมนี้ หกพัน บาทครับแล้วสิ่งสำคัญใช้เงินดาวเพียงเก้าบาทฟรีทุกอย่างนะครับและการันตีรถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับแล้วเฮียสุวิทย์ทำโปรมหัศจรรย์ให้ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ขับฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวันสายด่วนเบอร์ภัทรวิทย์ออโต้นะครับศูนย์ แปด สาม แปด สอง เก้า สาม เก้า สาม เก้า ศูนย์ แปด สาม แปด สอง เก้า สาม เก้า สาม เก้า นะฮะด่วนจีสะดือโบต้องที่ภัทรวิทย์ออโต้รถที่คุณการันตีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้